ด้านนี้เลยค่ะป
ไป
หกนะคะนักเรียนหญิงทั้งหมดเลยนะคะตัดแถวมาด้านนี้เลยนะคะ ตอนนี้จะไม่มีเป็นชั้นนะคะเอา แถวให้ตรงกันเลยนะคะในด้าน มือ
เอาตัวแทนนักเรียนชายที่นำสวดนะลูกอยู่ไหนเอ่ยสี่คนใช่ไหมมาสิครับ ถือไปด้วยเลยดอกไม้ไม่เป็นไร ฝั่งละสองคน ผู้ชายฝั่งนี้สองฝั่งโน้นสองครับจัดการกันตัวเอง อ่านักเรียนมัธยม ก็จัดเป็นสองแถวสิลูกเออขยับมาใกล้ๆน้องหน่อยใกล้ดนตรีเนี่ยขยับเข้ามา นั่นแหละ ขยับเข้ามาขยับถอยลงไปดูด้วย เอาคนตัวเล็กขึ้นมาข้างหน้า เอาเอา เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับเดี๋ยวครูขอชี้แจงพิธีการคร่าวๆนะครับ หมายก็ไม่ดัง หลังจากที่ เรากราบเรียนเชิญท่าน ดร.รวิทย์ ผงสุนทรคุณครูวราพร ผงสุนทรซึ่งเป็นประธานในพิธีไหว้ครูของเราวันนี้เข้าสู่พิธีเสร็จแล้วนะครับครูก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยท่านก็จะบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนในระหว่างที่จุดธูปเทียนพวกเราทุกคนพนมมือนะครับ ถ้าจะให้นั่งนี่ไหวไหมครับ จริงๆแล้วต้องนั่งนะครับจะยืนจะยืนกล่าวเลยนะครับ อ่าไม่เป็นไร สำหรับผู้นำในการสวด นั่งอย่างซ้อมอย่างไรก็นั่งอย่างนั้นนะครับ นะถ้าร้อนก็บอกก็ออกมานะครับ นะ อ่า หลังจากนั้นท่านผู้รับใบอนุญาตของเรานะครับท่านดรฤทธิบุญสุนทรจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครูจะสั่งนักเรียนทุกคนพนมมือ และท่านเมื่อหลังจากบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว ท่านก็จะไปบูชาพระพิฆเนศ และ ท่านก็จะกลับไปนั่งที่ โต๊ะเก้าอี้ที่เราจัดรับรองท่านไว้ และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่มสู่พิธีการสวดมนต์นะครับตัวแทนจะนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกล่าวคาถา นอบน้อม พระพุทธเจ้าเสร็จแล้วจึงจะเริ่มสวดคาถาบูชาครูโดยตัวแทนนักเรียนจะนำพวกเราสวดทั้งหมดนะลูกนะครับนักเรียนสวดพร้อมกันทั้งหมดโดยจะมีตัวแทนนำ
ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโอ
นะครับ ฉะนั้นฝากนักเรียนว่าในช่วงพิธีการต่อจากนี้ไปนักเรียนทุกคนต้องตั้งใจ ไม่คุยไม่เล่นใครจะเล่นช่างหัวเขา
น้องฟิล
ใครจะทำอะไรช่างหัวเขาเราวันนี้เราตั้งจิตให้เป็นกุศล
น้องฟิล น้องฟิลพ่อชื่ออะไร
นึกถึงพระคุณของคุณครู
พ่อชื่ออะไร
นะครับ
พ่อชื่ออะไร
เราได้
พ่อชื่ออะไรเร็ว
มีวิชาความรู้
เอาไม่ถาม
อ่านออกเขียนได้ก็เพราะคุณครูที่คอยประสิทธิ์ประสาทความรู้นะครับเฝ้าอบรมร่ำสอนสั่งสอนเราฉะนั้นวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราทุกคนในบาในการเปิดภาคเรียน
พ่อชื่ออะไร
นะครับเราจะได้ มีความเป็นสิริมงคลนะครับความดีงามจะได้เกิดขึ้นกับตัวลูกๆเองนะครับฉะนั้น เวลาที่เรา เวลาที่เรา นัดไว้กำหนดการของเราคือ เก้านาฬิกานะครับแต่ไม่เป็นไรลูกนะครับวันนี้เราถือว่า
แม่แก่ก็ไม่เป็นไร
เราได้ตั้งจิตเป็นกุศลแล้วนะครับที่เราจะได้บูชาคุณครูของเรานะครับ
หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการวันไหว้ครูนะคะ
อ่าแล้วนี่ปอปออะไรเนี่ยคุยเล่นดึงเล่นกันแล้วเนี่ยนักเรียนไม่ดึงเล่นนะ
ขอประชาสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการไหว้ครู
นี่หางแถวปออะไรปอนี่ปออะไรปอสองเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการซักซ้อมหนึ่งครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่พิธีการหวังว่าทุกคนคงตั้งใจนะคะวันนี้เป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นวันกตัญญูกต
ขอความร่วมมือนะ มัธยมเป็นตัวอย่างให้น้องด้วยเงียบด้วย
เดี๋ยวเราจะทำการซ้อมหนึ่งครั้งนะคะ
ทดสอบ
หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่พิธีการนะคะ วันนี้เป็นวันกตัญญูกตเวทีนะคะสำหรับเรานักเรียนทุกคนที่ต้องมี
ถอยหลังลงไปนิดหนึ่งลูก
ครูบาอาจารย์นะคะ
จริงๆแล้วอยากให้นั่งนะครับลูก
เดี๋ยวเราจะลองนะคะลองดูก่อน
อ่ะทั้งหมดแถวตรง ถ้าร้อนก็กลับขึ้นครับ
ร้อนร้อนร้อน
เราได้ตกลงกันพอบอกนั่งแล้วนักเรียนบางคนไม่นั่งนะครับเอาก่อนตกลงกันให้ดีว่าจะนั่งหรือไม่นั่ง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราลองทดสอบนั่งหนึ่งครั้งถ้าสมมุติว่าไม่ไหวจริงๆลองดูก่อนนะคะลองดูก่อนถ้าสมมุติว่าไม่ไหวจริงเราก็คือยืนนะคะถ้ามันร้อนมาก อ่า
แต่จริงๆอ่าอย่างว่าเราเป็นผู้ใหญ่ไปตัดสินเด็กก็
ลองดูก่อนนะคะ
อ่ะทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดนั่ง พับเพียบนะครับนั่งนี่คือให้นั่งพับเพียบนะลูก
มันร้อนแค่แป๊บเดียวค่ะ
โถลูกเอ๋ยนักเรียนมัธยมไม่น่าจะบ่นนะลูกนะ
มันร้อนแป๊บเดียว
เราเนี่ยต้องทำให้น้องก็ดู
ตอนนี้มันร้อนนิดเดียวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันจะร้อนเยอะค่ะ
นะครับ <laughs> แหมนึกว่าจะหาย อ่า โอ้ยเนาะ
ทำไมครูบรรจบชอบมีหนอ
ครับ อ่ะนักเรียนในระหว่างที่นักเรียน ผมว่าได้ครับไม่เป็นไรมันนะได้ แหม
วันเดียวนะคะอดทนนิดนึงวันเดียวแป๊บเดียว
ครับไม่ได้นั่งทั้งวันเนี่ยฮะวันเดียว
แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียว
ครับเรานั่งแค่สวดนะครับที่อยากให้นั่งเพราะว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเปรียบเสมือนข้าวตอกลูกนะครับ นะข้าวตอกเนี่ยก็มันจะหอมอบอวนได้มันต้องผ่านการอะไรการคั่วก็เปรียบเสมือนที่เราร้อนในวันนี้นะครับ อ่าแจกไปเลยครับแจกไปเลยก็ได้คุณคุณนะครับ นักเรียนเห็น ข้าวไหมข้าวเป็นเม็ดข้าวสารเนี่ย ข้าวเปลือกเนี่ยครับนะ อาจจะไม่สวยงามอาจจะ